เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะบริษัทไนกี้ประเทศไทยจำกัดได้มีการแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีรายการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพรีเมียร์คัพ สองพันสิบห้า โดยในการแข่งขันปีนี้เป็นการนำสองทีมเยาวชนจากสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสและสโมสรฟุตบอลชลบุรีมาแข่งขันกันเพื่อหาผู้ชนะเป็นตัวแทนของประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในช่วงกลางปีนี้ต่อไป โดยการแข่งขันระหว่างทีมเยาวชนบางกอกกลาส เอฟ ซี รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี กับทีมเยาวชนชลบุรี เอฟ ซี รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี จะแข่งขันกันแบบเหย้าเยือน นัดแรกจะแข่งขันวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่สนามลีโอสเตเดียมเวลา สิบเก้า นาฬิกา และนัดที่สองจะแข่งขันวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่สนามชลบุรีสเตเดียมในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
ก็บางกอกกล๊าสกับชลบุรีเจอกันทุกทีก็สนุกนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของฟุตบอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งคู่เนี่ยเป็นเด็กที่อยู่กับสโมสรมาไม่ว่าจะเป็นชลบุรีหรือว่าบางกอกกล๊าสเนี่ยเรียกว่าซ้อมกันมาตั้งแต่อายุเก้าขวบสิบขวบทั้งสองทั้งสองทีมนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเกมวันนี้เป็นเรื่องของความเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของเกม เป็นเรื่องของแท็กติก เป็นเรื่องของกลเม็ดเคล็ดลับ เป็นเรื่องของความสนุกสนานแน่นอนนะครับ แล้วถามว่าบางกอกกล๊าสพร้อมไหมเราก็พร้อมเต็มที่นะครับ เพราะเด็กก็ซ้อมอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รวมตัวกันมาค่อนข้างจะนานนะครับ ก็น่าสนุกนะครับ เราก็พร้อมเต็มที่เพื่อหวังจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับ ไปแข่งในรอบเอเชียต่อไปเอ่อเด็กเด็กชุดนี้บางคนก็เคยเล่นทีมชาติชุด ยู สิบสาม ขึ้นมาด้วยนะครับ สมัยที่เราทำตอนนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอนาคตของสโมสรแน่นอนนะครับ แล้วก็เด็กมีศักยภาพเพราะว่าเรามีการคัด กรองนะครับ แล้วก็มาเสริมนะครับ เด็กพวกนี้มีพรสวรรค์เพราะว่าการคัดแล้วนะครับ แล้วเรามาเติมพรแสวงเข้าไป เพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้มีศักยภาพแน่นอนนะครับ แล้วเป็นอนาคตที่สดใสของบางกอกกล๊าส เอฟ ซี